ครับผมตำเครื่องครับ มีพริก มี ข่า ตะ ไอ้ ตะไคร้ กระเทียม หัวหอม ตำเลยครับ ตำให้มันแหลกครับผม ครับ ตอนนี้เตรียมเนื้อไว้เรียบร้อยครับ อ่า หนูครับหนูตัวนี้ เดี๋ยวตำเครื่องต่อ อ่า ตอนนี้เตายังบ่ทันนั่นนะครับ รอข้าวสุกครับ ข้าวร้อนร้อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ครับ เราก็เตรียมผักนำนะครับ นี่เป็นผักชีครับ อ่า หัวหอมบัวครับ เตรียมสองผักนี้ครับผม ครับ ตั้งเตาขึ้นเลยครับ ใส่บักขามหน่วยหนึ่ง อ่า ใส่พริกไปเลยครับ เสร็จแล้วคนคนคนครับ คนแล้วใส่ผงแซ่บครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อยครับ ใส่เกลือนิดนึงครับ เสร็จแล้วคนคนคนครับ คนคนแล้วมันสิหอมครับ ตักรสแซ่บครับ รสดีครับ ใส่ครับ คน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 ครับ คนแล้วหอมครับ เหยาะปลาแดกจักหน่อยครับ เหยาะแล้วก็คนคนคนครับ คนให้มันไหม้อะ ให้มันหอมแล้วเอาผักใส่ครับ ครับ ผักลงไปเลยครับ ขาดบ่ได้ครับผักอีตู่ครับ ล้างล้างครับ ใส่น้ำจักหน่อยครับ ใส่แล้วก็คนคนครับ ครับ ใส่ หอมแล้วครับตอนนี้ครับ อ่า มีน้ำจักหน่อยครับ พอได้ซดครับ อืม เสร็จแล้วใส่ผักอีตู่ครับ ใส่เลยครับ ใส่แล้วก็รอให้มันสุกครับ เป็นเสร็จอันเรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยก็ตักใส่หม้อ โอ้ย หอมห่วยห่วยเลย
ตักใส่ถ้วยก็บ่ว่าตักใส่ถ้วย
โอ้ย หอมครับ หอมครับพี่น้อง เป็นตาคำบ่ โอ้ย หอมหอมหอม กับข้าวเหนียวครับ โอ้ย ข้าวเหนียวร้อนร้อน พี่น้องเอ้ย สิบปีล้ำซาวปีล้ำ คันสิได้กินก็พู้นล่ะน้อ เกี่ยวข้าวพู้น ครับ ครับ มาครับ ลองชิมดูครับ ข้าวเหนียวร้อนร้อนเนาะ เอ้ย ครับ คั่วหนูนี่นะ โอ้ หอมจะคำ ร้อน อืม อ้าย แซ่บพี่น้อง อืม ครับ จั่งใดก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผม อ่า มากินกันต่อเด้อเด้อครับเด้อ อ่า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ